สำหรับคนที่มีงบประมาณ 10,000 ต้นๆ หรือว่า 10,000 กลางๆ แล้วก็กำลังมองหามือถือสายกล้อง เอามาเน้นถ่ายเซลฟี่หน้าสวยๆ หรือว่าเน้นถ่ายภาพทั่วไป หรือแม้กระทั่งเอามาถ่ายวิดีโอ อยากเริ่มทำคอนเทนต์ หรือว่าเน้นใช้งานกล้องในด้านอื่นๆ วันนี้ผมก็คัดมาให้เน้นๆ กับ 6 อันดับมือถือกล้องสวย น่าใช้แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ในราคา 10,000 กลางๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ตัวแรกหรือว่าอันดับที่ 6 ของวันนี้จะเป็น Honor 400 5G ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของสายกล้องในราคาเริ่มต้นที่ 12,000 บาท จุดเด่นที่น่าสนใจของเขาก็คือจอ AMOLED 6.55 นิ้ว เป็นจอ 120 Hz แล้วก็ได้ความสว่างสูงถึง 5,000 นิต แล้วก็มากับ Android 15 CPU ของเขาจะค่อนข้างแรงเป็น Snapdragon 7 Gen 3 อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในราคานี้ แต่ก็ใช้งานลื่นแล้วก็เล่นได้ทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในปัจจุบัน แต่บางเกมเพื่อความลื่นไหลก็อาจจะต้องปรับกลางๆ โดยเขาจะมีแรมมาให้ 12 กิก ความจำตัวเริ่มต้นจะได้ 256 กิก และตัวท็อปสุดจะได้ 512 กิก แต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ ในส่วนกล้องหลังเขาจะมีมาให้ 2 ตัวนะครับ ตัวหลักความละเอียดสูงมากๆ ถึง 200 ล้านพิกเซลเลย นอกจากนี้ก็ยังมี Ultra Wide อีก 12 ล้าน และในส่วนกล้องหน้าก็ยังให้มาถึง 50 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าสแกนนิ้วอยู่ที่ใต้หน้าจอ รองรับถึง Wi-Fi 6 รองรับ 5G ลำโพง 2 ตัว ทนน้ำ IP66 และอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือได้แบต 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วถึง 80 วัตต์ จะเหมาะมากๆเลยกับคนที่อยากได้ความพรีเมียม อยากได้งานประกอบเนียบๆงานประกอบดีๆ ใกล้เคียงกับตัวท็อป และเน้นแบตทนๆ ชาร์จไวๆ จอความสว่างสูงมากๆ และเน้นใช้งานกล้องเป็นหลัก ถ่ายภาพก็ดูดี ถ่ายเซลฟี่ก็พอได้ และการถ่ายวิดีโอกล้องหลังก็ยังถ่ายได้ถึง 4K แล้วก็มีกันสั่นด้วย อาจจะไม่ได้โหดที่สุดหรือว่าดีที่สุดในราคานี้นะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่สายกล้องให้ความสนใจ ไปต่อนะครับกับอันดับที่ 5 อย่าง Samsung Galaxy A56 5G สำหรับรุ่นนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแล้วกัน หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี ปัจจุบันก็มีราคาเริ่มต้นประมาณ 11,000 บาท เขามากับจุดเด่นด้วยจอ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว Refresh Rate 120 Hz สว่าง 1,900 นิต มากับ Android 15 แต่ว่าอัปเดตต่อได้อีก 6 ปี CPU Exynos 1580 อาจจะไม่ได้แรงสุดในราคานี้นะครับ แต่ก็เหมาะสมแหละกับราคาประมาณนี้ของ Samsung โดยตัวเริ่มต้นเขาจะได้แรม 8 ความจำ 128 แล้วก็ตัวท็อปสุดจะเป็นแรม 12 ความจำ 256 กิก แต่ว่าเพิ่ม micro SD card ไม่ได้ ได้กล้องหลังมา 3 ตัว ตัวหลักจะเป็น 50 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Macro 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าจะได้ความละเอียด 12 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้หน้าจอ รองรับ 5G รองรับถึง Wi-Fi 6 แถมยังมีลำโพงมาให้ 2 ตัว ทนน้ำ IP67 และแบต 5,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ในเรื่องของสเปคในเรื่องงานประกอบ Honor 400 5G จะทำได้ดีกว่า แต่ที่ Samsung ได้เปรียบก็คือทนน้ำได้มากกว่า การันตีอัปเดต 6 ปี และการถ่ายวิดีโอ Samsung จะเก็บรายละเอียดดีกว่า แล้วก็เสียงไมค์ผมชอบของ Samsung มากกว่า แต่ในด้านการถ่ายภาพทั่วไป โดยส่วนตัวอาจจะยังชอบ Honor 400 มากกว่า แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน ไม่มีตัวไหนดีกว่าแบบชัดเจน อันดับที่ 4 นะครับ จะเป็น Oppo Reno 14 5G ก็เป็นมือถือสายกล้องที่ให้ทุกอย่างมาค่อนข้างจะครบมาก ๆ เลย ในราคาเริ่มต้นแค่ 13,500 บาท จุดเด่นที่น่าสนใจของเขาจะเป็นจอ AMOLED 6.59 นิ้ว เป็นจอ 120 Hz สว่าง 1,200 nit กับ Android 15 ได้ CPU ตัวแรงเลยนะครับ อย่าง MediaTek Dimensity 8350 ถ้าเทียบกับตัวอื่นถือว่าแรงมาก ๆ ในราคาประมาณ 10,000 กว่าบาท ใช้งานทั่วไปลื่นแล้วก็เล่นได้ทุกเกมแน่นอน ตัวเริ่มต้นเขาจะได้แรม 12 ความจำ 256 และตัวท็อปสุดเขาจะได้แรม 12 ความจำ 512 กิก แต่ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ มีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลักจะเป็น 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ได้กล้อง tele 50 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้าก็จะได้ความละเอียดสูงถึง 50 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็มีสแกนนิ้วใต้หน้าจอด้วย รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G ลำโพง 2 ตัวเหมือนตัวอื่น ทนน้ำ IP69 และแบต 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วถึง 80 วัตต์ ในด้านสเปคก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ ไม่เกรงใจ 2 อันดับแรกเลย ถ้าเป็นคนที่เน้นสเปค เน้นความคุ้มค่าอยากได้ตัวที่ถ่ายภาพออกมาแล้วดูดี ใช้งานกล้อง tele ถ่ายแบบซูมได้ แล้วก็ถ้าเลือกมุมดีๆ ก็สามารถเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นนางฟ้าได้ ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย การถ่ายภาพทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลัง ถ่ายออกมาแล้วสวยกว่า 2 อันดับแรกแน่นอน ในส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับก็จะถ่าย 4K ได้เหมือนกัน แล้วก็มีกันสั่นเหมือนกับ 2 อันดับแรกเลย แต่ผมก็ยังชอบของ Samsung A56 5G มากกว่าสำหรับอันดับที่ 3 นะครับอาจจะเป็นตัวที่หลายๆ คนไม่คาดคิดก็คือ iPhone 13 อาจจะเก่าไปหน่อย แต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมประสิทธิภาพในด้านการใช้งาน แล้วก็โดยเฉพาะประสิทธิภาพกล้อง ก็ยังถือว่าน่าสนใจบวกกับราคาที่ถูกลง ตัว 128 กิกก็หาซื้อได้ในราคา 13,800 บาท แต่ถ้าอยากได้ความจำเยอะขึ้น ก็อาจจะเกินงบ 15,000 บาทไปหน่อย มากับจอ OLED 6.1 นิ้ว เป็นจอ 60 Hz ยังอัปเดต iOS ต่อได้อีก 4-5 ปี แล้วก็ CPU เขาจะเป็น Apple A15 Bionic ปัจจุบันก็ยังค่อนข้างแรงใช้งานทั่วไปเหลือๆ เกมกราฟิกกลางๆ ก็พอเล่นได้ โดยจะมีแรมมาให้แค่ 4 กิก ความจำตัวเริ่มต้นจะได้ 128 กิกแล้วก็แน่นอน iPhone ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลัก 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็มีกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านเหมือนกัน มีระบบสแกนใบหน้าแบบ Face ID แต่ว่าไม่มีสแกนนิ้ว รองรับถึง Wi-Fi 6 แล้วก็รองรับ 5G ด้วย มีลำโพงคู่ทนน้ำ IP68 แต่ว่าได้แบตแค่ 3,227 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 20 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ ในเรื่องสเปค ในเรื่องเทคโนโลยีความล้ำหน้าอะไรต่างๆ ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงกันสู้ใครเขาไม่ได้แน่นอน ถ้าเน้นสเปค เน้นถ่ายภาพ เน้นถ่ายเซลฟี่เอาแบบสวยๆ หรือว่าเน้นเล่นเกมหนักๆ ก็แนะนำเป็นตัวอื่นจะดีกว่า แต่ถ้าเน้นแค่ถ่ายวิดีโอ อยากได้รายละเอียดในวิดีโอดีๆ อยากได้ frame rate ในวิดีโอนิ่งๆ ดีไซน์เก่า เทคโนโลยีเก่า แบตน้อยความจำน้อยก็ช่างมัน แต่ขอคุณภาพวิดีโอที่แบบไว้ใจได้หน่อย ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณามากๆเลย อันดับที่ 2 นะครับจะเป็น vivo V60 ก็ถือเป็นสายกล้องสายเซลฟี่อีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวมาสดๆร้อนๆ โดยจะหาซื้อได้ในราคาเริ่มต้นที่ 13,700 บาท มากับหน้าจอ AMOLED 6.77 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ 120 Hz ที่มีความสว่างสูงถึง 5,000 นิตและ Android 15 ในส่วนขุมพลัง เขาจะมาพร้อมกับ Snapdragon 7 Gen 4 อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในราคานี้ แต่ก็เพียงพอกับการใช้งาน และเหมาะสมกับราคา ตัวเริ่มต้นจะได้แรม 8 ความจำ 256 และตัวท็อปสุดจะได้แรม 12 ความจำ 512 กิก แต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ มีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ Periscope Tele อีก 50 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้าก็จะได้ความละเอียด 50 ล้านเหมือนกัน มีระบบสแกนใบหน้าพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ รองรับ 5G Wi-Fi 6 ลำโพง 2 ตัว ทนน้ำ IP69 และได้แบต 6,500 มิลลิแอมป์กับชาร์จไวถึง 90 วัตต์ ในเรื่องสเปคต้องบอกตามตรงว่า จัดหนักจัดเต็มแบบไม่ไว้หน้า iPhone 13 ของเราเลย ถ้าเน้นสเปคเน้นความโหดความคุ้มอะไรแบบนี้ อยากได้แบตทนกว่า อยากได้ชาร์จไวกว่า กันน้ำได้มากกว่า จอความสว่างสูงกว่า กับอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญที่ให้มาเยอะกว่าตัวอื่น ก็คือกล้องซูมหรือว่ากล้อง Periscope สำหรับคนที่เน้นใช้งานกล้องนะครับ แต่ก็เน้นความคุ้มค่าด้วย อยากได้ตัวคุ้มๆ ดีไซน์สวยๆ แบตทนๆ อยากได้กล้องเลนส์ไซส์และอยากได้ตัวที่ถ่ายภาพสวยมากๆ แบบจบหลังกล้องได้ หรือว่าอยากได้มือถือไปถ่ายรูปเอาใจแฟนหน่อย แบบว่าถ่ายมุมไหนก็สวยเซลฟี่ก็ดูดี ถ่ายวิดีโอก็นิ่ง แถมยังมีกันสั่น วัดแสงดีแล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วย ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเทียบกับสายกล้องตัวอื่นนะครับ โดยรวมทั้งการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ ก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของมือถือราคา 10,000 กลางๆ แล้วก็ไปต่อกันนะครับกับอันดับที่ 1 ของเราอย่าง Xiaomi 14T 5G ก็เป็นมือถือสเปคโหดตัวคุ้มที่ปัจจุบันมีราคาเริ่มต้นแค่ 13,800 บาท มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1.5K เป็นจอที่มี refresh rate 144 Hz สว่าง 4,000 nit แล้วก็ Android 15 CPU MediaTek Dimensity 8300 อาจจะไม่ได้โหดสุดในราคานี้ แต่ก็ไม่ได้แย่เหมือนกัน เล่นได้ทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในปัจจุบัน แต่เกมกราฟิกโหดๆก็อาจจะต้องปรับกลางๆ ตัวเริ่มต้นจะได้แรม 12 ความจำ 256 และตัวท็อปสุดจะได้แรม 12 ความจำ 512 กิก แต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ มีกล้องหลังมาให้ 3 ตัวนะครับ ตัวหลักจะเป็น 50 ล้าน มี Ultra Wide ด้วย 12 ล้าน แล้วก็มี tele 50 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้าเขาจะให้มา 32 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอรองรับ 5G Wi-Fi 6E มีลำโพงคู่ ทนน้ำ IP68 แล้วก็ได้แบต 5,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จไว 67 วัตต์ ในด้านของสเปคนะครับอาจจะไม่ได้ให้มาเยอะที่สุด แล้วก็ไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดด้วยถ้าเทียบกับตัวอื่น แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทั้งสเปคสูงกันน้ำ ชาร์จไว จอความสว่างสูง แถมยังได้กล้อง Leica ด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอดีมากๆ ถ้าเอาไปเทียบกับตัวอื่นๆ ที่แนะนำผ่านมา ถ้าเป็นการถ่ายภาพคน หรือว่าการถ่ายเซลฟี่ต่างๆ อาจจะสู้อันดับที่ 2 อย่าง V60 ไม่ได้ แต่การถ่ายภาพทั่วไป รวมถึงการถ่ายวิดีโอ โดยรวม Xiaomi 14T 5G ยังเก็บรายละเอียดดีกว่า และที่สำคัญก็คือกันสั่นดีกว่า V60 ค่อนข้างเยอะเลย สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูนะครับตามห้างหรือว่าตามศูนย์ใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจไปดูอยากสั่งออนไลน์มากกว่า และอยากได้ร้านที่ปลอดภัย ก็สั่งผ่านตะกร้าที่ปักไว้ให้ได้เลย หรือว่าสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ